กราบสวัสดีทุกท่านและทุกคนนะครับผม วันนี้อยู่กับผม zhevass นะครับ ก็ เนาะตุลาคมแล้วผมก็ต้อง ตามกระแสเขานิดหน่อยนะครับ เดือนนี้เป็นเดือน ของ halloween นะครับผม ก็ ช่วง สาระแทบไม่มีวันนี้นะครับเรามาดูเรื่องจริง ของ6คนที่โกงความตายนะครับ แบบในหนังใครเคยดูหนังเรื่อง Final Destination มั่งครับผมนั่นแหละ อันนั้นมัน7ใช่ไหมครับอันนี้เราจะเอาสัก6ก็พอ นะ โอเคครับหลายคนคงรู้จักภาพยนตร์ชุด Final Destination กันมาบ้างแล้วนะครับผมใครไม่รู้จักก็หา ดูได้นะครับทุกวันนี้มีให้ดู หมด <laughs> แล้วแต่นะครับแต่ถ้าใครไม่รู้จักเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับผม ภาพยนตร์ Final Destination นี่ก็ออกมาหลายภาคมากนะครับแต่ทุกภาคก็มี ลักษณะเหมือนๆกันนะครับก็ คือกลุ่มเป็นกลุ่มนะครับไม่ใช่คน ก็เป็นกลุ่มของคน ที่รอดตายจากเหตุการณ์อุบัติเหตุโศกนาฏกรรมหรือว่าอะไรที่ทำให้ตายหมู่นะครับครั้งใหญ่ๆ นะครับ แต่หลังจากนั้นหลังจากที่เขารอดจากความตายนั้นนะครับ ก็จะมีความตายเข้ามาเยือน พวกเขาทีละคนอย่างสยดสยองนะครับ เรียกได้ว่าไม่มีใครสามารถหนีกฎแห่งกรรม หรือว่าไม่มีใครสามารถหนีความตายได้พ้นนะครับผม ซึ่งก็มันไม่ได้ เป็นแค่ในหนังเท่านั้นนะครับเพราะช่วงนี้คือช่วงสาระแทบไม่มีนะครับผมเราจะเอาเรื่องจริงมาเล่าให้ฟัง กันนะครับ ในชีวิตจริงก็มีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะครับผม วันนี้ zhevass คนนี้จะพาไปรู้จักกับ Final Destination ฉบับจริงนะครับผม มาเรื่องแรกเลยแล้วกัน ครับ พ่อและลูกสาวที่เจอเหตุการณ์เครื่องบินตก2 ครั้งใน4 ปีนะครับผม โอเคเดี๋ยวก็คงเห็นรูปเนาะเพราะตอนนี้ผมแคสสด โอเคครับ เอลซี่และฟิลิสครับผมเป็นพ่อกับลูกกันนะครับพ่อแล้วก็ลูกสาวที่รักการบิน นะครับ แต่สองคนนี้นี่ จะไม่ค่อยบินด้วยเครื่องบินมาตรฐานเท่าไหร่นะครับ พวกเขาทำเครื่องบินแบบโฮมเมดหรือเครื่องบินทำมือนะครับ แล้วเขาก็บินไปด้วยกัน ครับ ในปี 2007 นะครับผมทำให้เครื่องบินโฮมเมดของเขาเนี่ย ไฟไหม้แล้วก็ตกลงนะครับในทุ่งฟางข้าวนะครับ แต่ข่าวดีก็คือ เขาสามารถรอดชีวิตได้กันทั้งคู่นะครับผม ฟิลิสกล่าวภายหลังว่าเธอขอบคุณพระเจ้า และก็เป็นทักษะการบินของพ่อนะครับที่ทำให้เธอและพ่อรอดมาได้นะครับผม อันนี้ก็ เป็นเหมือนธีมในหนังเป๊ะก็คือว่าเขาจะรอดออกมาก่อนนะครับผม ชีวิตจริงอาจจะเหมือนในหนังนะครับ ต่อมาในปี 2011 นะครับผม ขณะที่พ่อลูกคู่นี้กำลังบินสาธิตอยู่ในงานแสดงท่าอากาศยานในรัฐเท็กซัสนะครับ จู่ๆก็มี ควันออกขึ้นมาเต็มห้องนักบินเลยนะครับทำให้พวกเขาไม่สามารถบังคับเครื่องบินได้นะครับ และก็ทำให้เครื่องบินตกและระเบิดทันทีที่ถึงพื้นนะครับ สรุปก็ตามพล็อตหนังนะครับใน Final Destination ส่งผลให้ทั้งคู่เสียชีวิตนะครับ ครับผม เราก็มาเรื่องที่2กันดีกว่า เรื่องที่2นี่เป็น เรื่องของหญิงสาวผู้เจอกับการสังหารหมู่นะครับถึง2ครั้ง ชื่อของเธอก็เจสสิก้า เรดฟิลด์นะครับผมเป็นผู้ประกาศข่าวกีฬาและบล็อกเกอร์คนดังในรัฐโคโลราโดนะครับ วันหนึ่งเธอไปที่ห้างสรรพสินค้าในเมืองโทรอนโตนะครับเพื่อหาซื้อของกินหาซื้ออะไรรองท้องไป เธออาจจะรู้สึกหิวอาจจะรู้สึกอะไรนะครับแต่ทันใดนั้น เมื่อก้าวเข้าไปในห้างนะครับเธอรู้สึกประหลาดประหลาด รู้สึกแปลกๆนะครับมันก็เหมือนในหนังนะฮะ ถ้าใครเคยดูหนังมานะครับผม เป็นความรู้สึกโหวงๆอยู่ในอก แล้วก็ทำให้รู้สึกอึดอัดไปด้วยนะครับเธอจึงตัดสินใจไม่ไปซื้ออาหารนะครับแต่ก็รีบเดินออกมาจากห้างนะครับเพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์ภายนอกแทนนะครับ ครับมัน ก็เป็นไปตามพล็อตนะครับทันใดนั้นนะครับคนร้ายก็บุกเข้าไปใน food corner ของห้างนะครับแล้วก็เริ่มกราดยิงคนนะครับเหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิต1คนและบาดเจ็บสาหัสอีกมากมาย นะครับ แต่เจสสิก้านี่ก็รอดมาได้นะครับเพราะความรู้สึกประหลาดความรู้สึกโหวงโหวงความรู้สึกแน่นในอก ที่ทำให้เธอออกมาสูดอากาศข้างนอกนะครับก็ช่วยชีวิตเธอเอาไว้ เธอก็ได้เขียนแล้วก็เล่าเหตุการณ์ ให้แฟนๆได้รับทราบได้รับฟังในบล็อกของเธอนะครับเพราะเธอเป็น บล็อกเกอร์คนดังนะครับผม ว่าทำยังไงเธอถึงรอดตายออกมาได้ทำยังไง เธอถึง หลีกเลี่ยงเหตุการณ์แบบนี้ได้นะครับผม1 เดือนต่อมานะฮะหลังจากเจสสิก้าเข้าไปชม ภาพยนตร์ The Dark Knight Rises นะครับก็แบทแมนนี่แหละครับ รอบ บังเอิญนะครับเธอเข้าไปชมรอบเดียวกับ ที่มีผู้ชายกราดยิงในโรงภาพยนตร์พอดีนะครับ และเธอก็เป็นหนึ่งในนั้นพอดีนะครับ และส่วนบล็อกเกอร์เรื่องห้างที่เธอเขียนนะครับก็เป็นบล็อก ที่เธอเขียนเป็นเรื่องสุดท้ายนะครับผม อันนี้ก็รายที่2แล้วนะครับ เรามาต่อ รายที่3นะครับผม หญิงสาวผู้เสียชีวิตหลังจากรอด จากเหตุการณ์ 911 นะครับ ทุกคนคงจำได้นะครับเหตุการณ์ 911 คืออะไรนะครับเหตุการณ์ 911 คือ ในวันที่ 11 กันยายนนะครับ 2001 นะครับ ฮิลตามาโยนนะครับ กำลัง ทำงานในร้านอาหารชั้นล่างของตึก World Trade Center เหมือนกับทุกๆวันนะครับเหตุการณ์ 911 นี้ก็คือ มีโจรมาจี้เครื่องบินนะครับแล้วก็พุ่งชนเข้ากับตึก World Trade Center นะครับผม เดี๋ยวกลับมาเรื่องของฮิลดาต่อนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ แต่เมื่อมีผู้ก่อการร้ายจี้เครื่องบินเข้ามาให้ชนตึกนะครับ ฮิลดาแกก็ เป็นหนึ่งในผู้โชคดีนะครับที่หนีออกจากอาคารได้ทันเวลานะครับเพราะเหตุใดก็ไม่รู้นะครับอาจจะความรู้สึกหรืออาจจะอะไร ที่ตามมาเหมือนกับเคสที่แล้วนะครับผม ทำให้เธอรอดตายนะครับผม หลังจากที่เป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ ที่ว่ามีผู้รอดน้อยมากนะครับผมแต่ว่า กรรมก็ตามเธอมาทันนะครับผม2 เดือนต่อมานะครับฮิลดาพักร้อนเพื่อจะกลับบ้านนะครับที่ประเทศโดมินิกันครับพร้อมแม่และลูกอีก2 คนนะครับ แต่บังเอิญนะครับฮิลดาติดธุระทำให้ครอบครัวของเธอนั้น ต้องเดินทางกลับล่วงหน้าไปก่อนนะครับทำให้ เธอนี่ไม่ได้กลับไปพร้อมครอบครัวนะครับ แต่ อีก2 สัปดาห์ต่อมาฮิลดาก็เดินทางตามไปนะครับ มัน ก็เหมือนในหนังนะครับเที่ยวบินที่ฮิลดา เดินทางกลับไปคือเที่ยวบินที่587นะครับของสายการบินอเมริกันแอร์ไลน์นะครับ แล้วก็มันตกครับในย่านควีนส์เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2001 นะครับผู้โดยสาร 260 คนเสียชีวิตทั้งหมดนะครับรวมทั้งฮิลดาด้วยนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับที่คล้ายๆกับ Final Destination นะครับ มันมี6เหตุการณ์เนาะถ้างั้นผมก็ zhevass วันนี้ก็คงต้องขอเวลา ไว้เพียงแค่นี้นะครับผม หากใครรู้สึกชอบและรู้สึกอยากฟังต่อนะครับสามารถกดไลค์กด Subscribe ได้นะครับ Subscribe ไว้เลยครับเพื่อจะฟังต่อนะครับเชื่อผม หากคุณไม่อยากเป็นเหมือนคนในเหตุการณ์นี้ ผมล้อเล่นครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย <laughs>